สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Pontypool เป็นเรื่องราวของแกรนแมสซี่นักจัดรายการวิทยุของเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่า Pontypool ในรัฐออนเทริโอประเทศแคนาดาที่ต้องจัดรายการในวันที่ผู้คนออกอาละวาดคล้ายกับเชื้อไวรัสที่เปลี่ยนให้พวกเขาน่ะกลายเป็นซอมบี้ขณะที่กำลังขับรถไปทำงานตอนเช้ามืดแกรนแมสซี่นักจัดรายการที่เสี่ยงตกจากงานเพราะว่าสไตล์การพูดที่เอาแต่ใจเขาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเคาะกระจกรถเธอพูดคำซ้ำๆก่อนเดินถอยหลังหายไปพอเขาลดกระจกลงแล้วก็ถามเธอว่าเธอเป็นใครเขาก็ได้ยินแต่เสียงคำพูดของตัวเองสะท้อนกลับมาเป็นเสียงของผู้หญิงที่ทำงานเขาทักทายลอเรลแอนผู้ช่วยฝ่ายเทคนิคสาวที่เป็นทหารเก่าและก็ขอให้เธอหาข้อมูลสายที่โทรแจ้ง 911 ก่อนจะเข้าไปใน sound booth พร้อมกับเทเหล้าผสมกาแฟดื่มและก็เริ่มรายการเขาก็เริ่มเกริ่นถามคนฟังว่าในสถานการณ์ไหนกันที่เราควรจะโทรแจ้งตำรวจและก็กล่าวแนะนำคนที่อยู่ช่วยจัดรายการนอกจากรอเรลแล้วก็ยังมีซิดนีย์ไบรเออร์โปรดิวเซอร์จากสถานีที่ไม่พอใจแกรนที่เขาชอบพูดออกนอกบทแกรนเกริ่นถึงสภาพอากาศก่อนจะโยนหน้าที่กับเคนโลนี่ที่เป็นนักข่าวภาคสนามให้รายงานต่อเคนก็พูดถึงพายุหิมะที่ตกไม่หยุดก่อนที่แกรนจะตัดเข้าข่าวอาชญากรรมที่ลอเรลเป็นคนหาข้อมูลให้พอเขาเริ่มออกนอกทะเลซิดนีย์ก็รีบตัดเข้าโฆษณาและก็เตือนเขาว่าอย่าพูดในเรื่องใหญ่โตเกินจริงแกรนเลยอ้างว่าเขาพยายามจะขยายฐานคนฟังโดยพูดเรื่องที่ทำให้คนฟังนั้นรู้สึกโกรธซิดนีย์เองก็มองว่า Pontypool เนี่ยเป็นแค่เมืองเล็กๆที่ผู้คนรักสงบและก็อยากรู้เรื่องทั่วไปมากกว่าเธอก็เลยอยากให้เขาเพลาๆความเป็นตัวเองลงหน่อยเมื่อตัดเข้ารายการอีกครั้งหนึ่งแกรนก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่มีหญิงเข้ามาเคาะกระจกรถของเขาเขาไม่ได้โทรแจ้งตำรวจและก็ทิ้งให้คนฟังโทรเข้ามาที่สถานีเพื่อจะแนะนำว่าเขาควรทำยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้ต่อมาซิดนีย์ก็ถามกับลอเรลว่าน้องสาวของเธอน่ะได้โทรเข้ามาไหมเพราะมันแปลกๆที่น้องยังไม่โทรมาลอเรลก็ถามถึงการ์ดที่ซิดนีย์ถือมามันคือการ์ดวันวาเลนไทน์ที่แกรนเขียนให้กับทุกคนในสถานีแต่ว่าเธอยังไม่ได้รับการ์ดเลยก็เลยรู้สึกแย่ทันใดนั้นเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงวิทยุของตำรวจที่พูดถึงโค้ด48เธอก็เลยเรียกให้ซิดนีย์เนี่ยมาฟังด้วยก่อนจะบอกว่าโค้ด48หมายถึงการจับตัวประกันซิดนีย์ก็เตือนลอเรลว่าอย่าเพิ่งส่งเรื่องนี้ให้กับแกรนแต่เธอน่ะพูดช้าไปหน่อยเพราะว่าเธอน่ะส่งเรื่องไปแล้วแกรนก็ตัดสายคนฟังที่โทรเข้ามาก่อนจะมาเข้าข่าวด่วนเรื่องที่มีคนน่ะถูกจับเป็นตัวประกันมีชายสองคนใช้ปืนจ่อตัวประกันในรถตู้และก็พุ่งชนใส่กระท่อมตกปลาพร้อมกับเสียงปืนที่กระหน่ำยิงซิดนีย์เห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกว่าจะตัดให้เคนนี่ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์น่ะรายงานต่อและก็บอกให้แกรนน่ะพูดทิ้งท้ายว่าคนที่ยิงปืนน่ะอาจจะเป็นแค่คนเมาเขาก็เลยพูดลากยาวไปเรื่อยๆและก็ติดตลกว่าสงสัยตำรวจจะเมาทำให้ซิดนีย์เนี่ยต้องเข้ามาคุยกับเขาและก็บอกว่าถึงตำรวจจะขี้เมาแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากตกงานหนึ่งในเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คืออดีตน้องเขยของเธอเธอเฉลยว่าเคนนักข่าวภาคสนามที่จริงแล้วไม่ได้ขี่เฮลิคอปเตอร์เขานั่งอยู่บนยอดเขามุมสูงเพื่อจะสังเกตการณ์และก็เล่น sound effect เสียงที่เป็นเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะให้คนดูน่ะรู้สึกตื่นเต้นลอเรลก็รายงานกับซิดนีย์ว่าเดี๋ยวนักแสดงละครเวทีเรื่อง Laurel of the Arabia จะเข้ามาร้องเพลงในสถานีซิดนีย์ก็รับสายจากเคนนี่ที่มีน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกก่อนจะเขียนโน้ตให้กับลอเรลเพื่อจะให้แกรนอ่านแกรนก็เลยตัดเข้าข่าวที่ได้จากเคนว่า มีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่มารวมตัวกันนอกที่ทำงานของดร.จอห์นแมนเดสและก็สั่งให้เคนรายงานต่อเคนก็รายงานว่าอาคารที่ฝูงชนเข้าไปรุมนั้นมีคนกรูออกมาพร้อมกับเสียงระเบิดและก็เหยียบกันแกรนถามว่ามีตำรวจเข้าไปควบคุมสถานการณ์ไหมเคนก็บอกว่าไม่มีแต่เขาเห็นพวกรถและก็เฮลิคอปเตอร์ของทหารก่อนจะขอตัวหลบไปเขาน่ะทิ้งท้ายว่าถนนถูกปิดแล้วก็มีคนตายจริงๆซิดนีย์ก็เลยขอให้แกรนพูดสรุปข่าวระหว่างรอการติดต่อกลับจากเคนก่อนที่กลุ่มนักแสดงจะเดินเข้ามาในห้องส่งแกรนก็ออกมาถามว่าจะให้เขาทำยังไงต่อซิดนีย์ก็เลยให้กลุ่มนักแสดงเข้าไปร้องเพลงถึงแม้จะมีเหตุการณ์จลาจลแกรนไม่พอใจเพราะรู้ว่าคนดูน่ะอยากติดตามข่าวมากกว่าแต่ว่าเขาน่ะก็ไม่มีทางเลือกหลังจากนักแสดงร้องเพลงจบนักแสดงเด็กผู้หญิงน่ะก็ได้พูดอะไรแปลกๆเธอน่ะบอกว่าจำไม่ได้ว่าเรื่องจะจบแบบไหนแถมจำชื่อตัวละครเวทีไม่ได้ด้วยก่อนจะพูดหนึ่งพยางค์ซ้ำๆทำให้แกรนนึกถึงผู้หญิงที่เขาเจอเมื่อเช้าพอนักแสดงออกไปจากห้องส่งซิดนีย์ก็ขอบคุณเขาที่ให้ความร่วมมือก่อนจะส่งสายจากทางบ้านที่รายงานเบาะแสเพิ่มเติมเรื่องจลาจลแต่เสียงของทางบ้านนั้นฟังดูไม่รู้เรื่องเหมือนกำลังถูกโจมตีซิดนีย์นั้นส่งสายของอดีตน้องเขยที่เป็นตำรวจให้กับแกรนตำรวจก็รายงานเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่บุกเข้าไปในห้องพักของหญิงชราและก็พูดพล่ามเรื่องของฮิตเลอร์และก็เฮอริเคนก่อนที่เขาจะตัดสายเพราะว่าน้องเขยพูดถึงฮิตเลอร์ลอเรลรับสายจากนักข่าวนายเจลฮิลลิงและก็ส่งไปให้แกรนคุยนักข่าวก็ถามแกรนว่าเป็นเรื่องจริงไหมที่ทหารเฟรนช์แคนาดาปิดถนนเพื่อจะไม่ให้คนเข้าออกเมืองและเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับฝั่งที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนไหมแกรนก็บอกว่าเรื่องนั้นไม่จริงทหารกับตำรวจกำลังควบคุมสถานการณ์แต่ยังไม่มีการยืนยันว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ก่อการร้ายแต่ว่านักข่าวก็ยังคงคิดไปเองว่ามันต้องเกี่ยวกับการเมืองก่อนจะวางสายไปหลังคุยกับนักข่าวเคนก็โทรเข้ามาที่สถานีเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าอยากให้สถานีน่ะส่งคนไปช่วยเหลือหน่อยเขาอยู่บนทางโซโลใกล้ๆกับรางรถไฟแถวๆทางเข้าอุทยานซิดนีย์ก็เลยบอกกับเคนว่าตอนนี้ตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้และก็ขอให้เขาน่ะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยเคนก็บอกว่าสิ่งที่เขาเห็นมันน่ากลัวมากผู้คนดุร้ายเหมือนกับสัตว์บางคนก็เปลือยกายก่อนที่เคนจะมาส่องดูจากช่องประตูแล้วก็บอกว่าตอนนี้ฝูงคนน่ะดึงเด็กน้อย2คนออกมาจากรถและก็รุมกินถึงเหยื่อเคนน่ะบอกว่าพวกนั้นน่ะได้ยินเสียงของเขาแล้วก่อนจะขอตัวไปหาที่หลบและกำลังจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมการถ่ายทอดสดน่ะก็ถูกแทรกโดยประกาศภาษาฝรั่งเศสหลังประกาศจบสายของเคนน่ะก็ถูกตัดลอเรลก็ถอดความในประกาศและก็ส่งให้กับแกรนอ่านเป็นข้อความว่าเพื่อความปลอดภัยจงอย่าเข้าไปใกล้สมาชิกในครอบครัวและก็ให้งดทำสิ่งต่อไปนี้ได้แก่การใช้คำพูดอ่อนโยนอ่อนหวานการใช้วาทกรรมศิลป์และก็ภาษาอังกฤษและก็อย่าแปลข้อความที่ได้รับนี่ซิดนีย์ที่ได้รับสายจากอดีตน้องเขยก็แจ้งเพื่อนๆในสถานีว่าขณะนี้มีคำสั่งห้ามทุกคนออกจากเคหสถานและตอนนี้เมือง Pontypool อยู่ภายใต้การควบคุมกักกันเคนก็โทรเข้ามาที่สถานีและก็บอกให้ฟังคลิปบันทึกที่เขาน่ะบันทึกไว้เป็นเสียงที่ออกมาจากร่างของเด็กวัยรุ่นโตๆที่หลบอยู่กับเขาในที่มืดเด็กน้อยน่ะพูดว่าแม่ช่วยด้วยซ้ำๆพร้อมกับเสียงลมหายใจทางฝั่งของแกรนก็มีสีหน้าที่แตกตื่นเพราะนึกถึงที่มืดที่เคนหลบอยู่และก็เกิดอาการหลอน ซิดนีย์เนี่ยก็บอกแกรนเรื่องที่นักข่าว BBC นั้นวุ่นวายกันใหญ่กับเรื่องของดรแมนเดสเมื่อเห็นท่าไม่ดีซิดนีย์ก็บอกให้ลอเรลเล่นเทปข่าวอื่นและก็เข้าไปคุยกับแกรนใน sound booth แกรนรู้สึกอับอายและก็จะขอตัวกลับบ้านเพราะไม่อยากรายงานเรื่องบ้าๆนี้แล้วแกรนก็เลยแสดงอาการเกรี้ยวกราดใส่ทั้งซิดนีย์และก็ลอเรลที่เดินตามหลังมาเพื่อนร่วมงานก็พยายามจะห้ามเขาเพื่อไม่ให้เขาไปข้างนอกแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังลอเรลก็เห็นฝูงชนแห่เข้ามาเลยดึงแกรนเข้าไปข้างในและก็จัดการล็อกประตูไว้ฝูงคนที่อยู่ข้างนอกก็ก๊อปปี้คำพูดที่ซิดนีย์ตะโกนใส่แกรนเมื่อสักครู่นี้ซิดนีย์เนี่ยก็เริ่มเป็นห่วงลูกๆระหว่างที่แกรนพูดไว้อาลัยกับคนที่เสียชีวิตลอเรลเนี่ยก็ทำแผลที่มือให้กับซิดนีย์ซิดนีย์เนี่ยก็บ่นว่าเธอลืมมือถือไว้ที่ sound booth เธอก็เลยชวนลอเรลคุยเรื่องที่ไปประจำการในอัฟกานิสถานอยู่ๆลอเรลเนี่ยก็พูดแปลกๆออกมาว่าเดี๋ยวเธอจะไปดูว่าคุณแมสซี่หายไปหรือเปล่าก่อนจะพูดคำว่าหายซ้ำๆหรือว่า missing ลอเรลเนี่ยก็เลยขอตัวแล้วก็ออกไปพร้อมกับทำเสียงเหมือนกาต้มน้ำที่ควันพุ่งใครบางคนแอบเปิดหน้าต่างของสถานีเข้ามาก่อนจะบอกว่าเขาชื่อดรจอห์นแมนเดสเขาสังเกตเห็นลอเรลที่กำลังทำเสียงกาต้มน้ำและก็บอกซิดนีย์ว่าเธอเพิ่งเริ่มมีอาการก่อนจะพาซิดนีย์ไปหลบใน sound booth ที่แกรนจัดรายการอยู่ซิดนีย์ก็เลยแนะนำดรแมนเดสกับแกรนลอเรลเนี่ยก็เดินมาที่ sound booth และก็พยายามจะเปิดประตูเข้ามาดรแมนเดสเนี่ยก็บอกว่าผู้ช่วยของพวกเขาน่ะป่วยและกำลังจะไล่ล่าถ้าเธอไม่ได้ยินเสียงพวกเขาเดี๋ยวเธอก็เดินหนีไปเองซึ่งก็เป็นไปตามคาดแกรนก็เลยมาจัดรายการต่อและก็บอกให้ดรแมนเดสอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนจะได้ยินเสียงทุบกระจกลอเรลพยายามจะพังกระจกเข้ามาดรแมนเดสก็รู้ว่าตอนนี้ลอเรลน่ะต้องการเหยื่อแต่ว่าถ้าเธอไม่ได้เหยื่อเขาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นต่อจากนี้ต่อมาเคนก็โทรมาหาซิดนีย์แกรนก็เลยขอขัดจังหวะเคนได้บอกว่าเด็กวัยรุ่นที่อยู่กับเขาเสียชีวิตแล้วส่วนฝูงชนที่อยู่ด้านนอกพูดพร้อมกันว่าให้ระวังเรือดำน้ำเคนก็เลยบอกว่าเขาหยุดคิดถึงคำว่าตัวอย่างหรือว่า sample ที่คล้องกับคำว่าง่ายหรือว่า simple ไม่ได้เลยและก็พูดซ้ำๆออกมาทุกคนก็เลยกล่าวอำลาเคนที่กูไม่กลับและก็วางสายไปซิดนีย์เนี่ยก็บอกว่าเธอรู้มาตลอดว่าเคนเป็นพวกใคร่เด็กเธอก็เลยไม่ยอมให้ลูกๆเข้าใกล้เขาแต่เธอเนี่ยก็ใจหายเพราะรู้จักเขามา17 ปีในฐานะเพื่อนร่วมงานต่อมาแกรนก็รายงานว่าตอนนี้สภาพของลอเรลน่ะดูแย่มากพร้อมกับที่เธอกัดริมฝีปากล่างของตัวเองจนเลือดไหลดรแมนเดสก็ถามว่าเธอไม่ได้ยินเสียงของพวกเราแน่นะแกรนก็ถามกลับว่าเธออ่านริมฝีปากของพวกเขาออกหรือเปล่าดรแมนเดสก็นึกอะไรขึ้นมาได้เขารู้ว่าคนที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นไวรัสชนิดหนึ่งมันติดต่อได้ผ่านคำพูดบางคำซึ่งก็มีผลต่อประสาทการรับรู้พอคนเข้าใจคำพูดเหล่านั้นมันก็จะก๊อปปี้ตัวเองไปเรื่อยๆและก็ทำลายร่างของพาหะเขาเชื่อว่าการพูดถ่ายทอดสดทางวิทยุนั้นมันเสี่ยงเกินไปพวกเขาควรหยุดถ่ายทอดสดแกรนเนี่ยก็เลยคิดว่าเขาควรจะถ่ายทอดสดเพื่อจะเตือนเรื่องนี้กับทุกคนได้รู้แต่ว่าด็อกเตอร์ก็คิดว่าสิ่งที่พวกเขาพูดกระจายเสียงนั้นมันสามารถทำลายล้างคนทั้งโลกได้เลยต่อมาลูกๆของซิดนีย์เนี่ยก็โทรมาหาเธอเธอก็เลยรีบรับสายและก็คุยกับลูกๆอย่างอ่อนโยนลอเรลเนี่ยก็เริ่มพุ่งตัวใส่กระจกอีกครั้งหนึ่งด็อกเตอร์ก็เตือนให้ซิดนีย์อย่าใช้คำพูดที่เพราะๆก่อนจะบอกให้แกรนหายใจใส่ไมค์ต่อไป ด็อกเตอร์น่ะก็เริ่มพูดคำว่าหายใจซ้ำๆทางฝั่งของลอเรลน่ะก็เข้าไปดึงสายลำโพงก่อนจะเข้ามากระแทกกระจกเหมือนเดิมและมันก็หนักขึ้นเมื่อซิดนีย์นั้นร้องเพลงอวยพรวันวาเลนไทน์กับลูกๆด็อกเตอร์น่ะก็เลยบอกว่าอาการของลอเรลน่ะดูแปลกๆเหมือนกับคนที่จะอ้วกและเขาก็ไม่เคยเห็นอาการแบบนี้มาก่อนแกรนน่ะก็เลยบอกว่าเขาลืมเอาการ์ดวันวาเลนไทน์กับลอเรลลอเรลน่ะอ้วกเป็นเลือดออกมาพุ่งใส่กระจกและก็ทรุดตัวลงไปและนั่นก็ทำให้ด็อกเตอร์แมนเดสรู้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคนป่วยหาเหยื่อไม่ได้ซิดนีย์อ้วกแตกเพราะรู้สึกสะอิดสะเอียนกับสิ่งที่เห็นตอนนี้ฝูงคนที่อยู่ด้านนอกน่ะก็ได้บุกเข้ามาที่สถานีแล้วด็อกเตอร์น่ะก็คิดว่าพวกเขาต้องใช้เครื่องพ่นไฟกำจัดแกรนก็เลยปิดไฟห้อง sound booth และก็คิดว่าพวกเขาควรจะหลบอยู่อย่างเงียบๆพร้อมกับที่ฝูงชนน่ะเข้ามาออกกันที่กระจกนิรภัยต่อมาแกรนน่ะก็ไปหยิบไมค์และก็เขียนข้อความให้กับคนที่หลบอยู่ด้วยกันอ่านเขาเขียนว่าเอาไงต่อดีซิดนีย์ก็เลยเขียนตอบว่าควรถ่ายทอดเสียงเพื่อใช้เสียงล่อแกรนน่ะก็เลยเขียนต่อว่าผ่านลำโพงที่อยู่ด้านนอกใช่ไหมแต่ด็อกเตอร์เนี่ยก็เป็นห่วงว่าข้อความที่ถ่ายทอดไปนั้นอาจจะเกิดปัญหาขึ้นก็ได้แกรนก็ถามว่างั้นจะพูดว่าอะไรดีด็อกเตอร์ก็บอกให้ใช้ SOS ที่ย่อมาจาก Save All Shift เพื่อจะขอความช่วยเหลือแกรนก็เลยแนะนำให้พูดว่าซิดนีย์ไบรเออร์ยังไม่ตายด็อกเตอร์และก็ซิดนีย์เนี่ยก็ตกลงตามนั้นต่อมาซิดนีย์ก็บันทึกเสียงของแกรนและก็จัดการเล่นเสียงแบบวนลูปเพื่อจะล่อฝูงชนและแผนนี้เนี่ยก็สำเร็จก่อนที่ด็อกเตอร์จะมาพูดคำว่าตอนนี้หายใจสะดวกขึ้นแล้วและก็พูดคำว่าหายใจซ้ำๆพอรู้ตัวอีกทีเขาเนี่ยก็พูดภาษาของแม่ตัวเองที่เป็นภาษาอาร์เมเนียนซิดนีย์เนี่ยก็ชวนแกรนหนีไปจาก sound booth เพราะว่ากลัวดรแมนเดสจะกลายร่างดรแมนเดสก็โผล่ขึ้นมาหลังจากค้นพบว่ามีแต่ภาษาอังกฤษเท่านั้นที่ทำให้คนติดไวรัสซิดนีย์เนี่ยก็เลยขอให้แกรนพูดกับเธอเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งแกรนเนี่ยก็พูดได้นิดหน่อยด็อกเตอร์ก็เลยขอให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่กับเขาใน sound booth แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ยอมต่อมาแกรนกับซิดนีย์เนี่ยก็เดินออกไปเรื่อยๆเพื่อจะไปที่ห้องครัวก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นนักแสดงเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่ในสภาพที่ปากเลอะเลือดก่อนที่เด็กผู้หญิงจะพุ่งเข้ามาใส่เธอและแกรนเนี่ยก็เข้าไปดึงเด็กออกพร้อมกับโยนใส่กำแพงและก็เข้าไปเตะเด็กพร้อมกับซิดนีย์จนตายคาที่พวกเขานะเข้าไปหลบในห้องครัวและก็มองเห็น sound booth ด็อกเตอร์เนี่ยก็ยังคงดูปกติดีอยู่และก็พูดพร่ำกับตัวเองไม่หยุดพวกเขานะวางแผนว่าใครควรจะลงมือฆ่าด็อกเตอร์ดีแต่ซิดนีย์เนี่ยก็รับไม่ได้เพราะว่าตัวเธอเพิ่งฆ่าเด็กไปแกรนเนี่ยเลยบอกว่าเขาจะฆ่าเองถ้าหากด็อกเตอร์เนี่ยเข้ามาทำร้ายพวกเขาและทันใดนั้นไฟเนี่ยก็ดับลงพอไฟสว่างขึ้นเพลงชาติเนี่ยก็เล่นผ่านลำโพงในครัวเป็นสัญญาณแทรกมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งพวกเขาเลยพยายามจะพังลำโพงที่เป็นตัวล่อด็อกเตอร์เนี่ยก็เลยรีบออกมาจาก sound booth เพื่อจะมาเตือนก่อนจะวิ่งมาที่แกรนกับซิดนีย์พร้อมกับฝูงชนที่บ้าคลั่งแต่ว่าด็อกเตอร์ก็เข้าไปหลบในห้องเครื่องมือได้ทันก่อนจะถือประแจหนีออกมาจากหน้าต่างไปข้างนอกพร้อมกับตะโกนว่าซิดนีย์ไบรเออร์ยังไม่ตายเพื่อจะล่อฝูงชนออกไปด็อกเตอร์ช่วยชีวิตซิดนีย์และก็แกรนไว้ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกผิดที่วางแผนจะฆ่าเขาไว้ล่วงหน้าขณะที่กำลังหลบอยู่ในห้องเครื่องมือเธอน่ะก็เขียนที่ประตูว่าฉันชื่อซิดนีย์ไบรเออร์และวันนี้ฉันฆ่าเด็กฉันขอโทษพร้อมกับเขียนเพิ่มอีกหลายข้อความก่อนจะมานั่งดื่มเหล้าเธอถามแกรนว่าทำไมถึงไม่พูดอะไรโดยใช้เสียงแกรนเนี่ยก็เลยบอกให้เธอพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสเธอก็เลยพูดขอโทษเขาซิดนีย์เนี่ยก็เริ่มพูดพล่ามเพราะว่าเมาแกรนเนี่ยก็เลยบอกให้เธอหยุดเขาก็เลยพูดใส่เธอว่าหยุดซ้ำๆซิดนีย์ก็เลยคิดว่าเขาเริ่มออกอาการแล้วนั่นเลยทำให้เขาน่ะนึกอะไรออกมาได้ก่อนจะบอกว่าการพูดคำเดิมๆมันคือผลจากการที่ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันทำให้คำเหล่านั้นน่ะกลายเป็นคำที่ไม่มีความหมายซิดนีย์ก็คิดว่าไม่น่าจะได้ผล เพราะพูดซ้ำๆแล้วคนก็ยังป่วยอยู่ดี แกรนเลยถามว่าต้องทำยังไงถึงจะให้คำพูดเหล่านั้นน่ะไม่มีความหมาย เมื่อซิดนีย์พูดคำว่าฆ่าออกมาไม่หยุด เขาก็ขอให้เธอน่ะเปลี่ยนคำว่าฆ่าเป็นคำว่าจูบหรือว่า kiss แทน ซิดนีย์ก็เลยบอกให้แกรนน่ะฆ่าเธอก่อนจะจูบเขา แกรนก็เลยจูบเธอตอบ และก็ดูเหมือนว่าอาการของซิดนีย์จะเริ่มดีขึ้น เขาเลยคิดว่าเพิ่งรักษาเธอได้ ก่อนจะพาเธอน่ะไปที่ซาวบูธเพื่อจะประกาศวิธีรักษากับโลกได้รู้ ซิดนีย์ก็เลยห้ามเขา แต่เขาก็คิดว่ายังไงก็ต้องลองดู ต่อมาแกรนกับซิดนีย์ก็นั่งจัดรายการต่อ ขณะที่ตึกนั้นเริ่มถล่มลงมา เพื่อจะเสนอวิธีรักษาโดยการใช้คำอื่นแทนคำที่เป็นตัวกระตุ้น เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พูดประกาศเป็นภาษาฝรั่งเศสเตือนให้พวกเขาน่ะหยุดถ่ายทอดเสียง และคนที่พูดอยู่นั้นน่ะกำลังป่วย แกรนเนี่ยก็ไม่ยอมหยุดทั้งๆที่มีเสียงปืนเสียงระเบิด และก็เสียงเฮลิคอปเตอร์อยู่ใกล้เคียง ซิดนีย์เนี่ยก็เตือนให้เขาผู้รวบรัด แกรนเนี่ยก็บอกให้เจ้าหน้าที่หยุดฆ่าคนได้แล้ว และก็ตะโกนคำว่าหยุดออกมาซ้ำๆ และทันใดนั้นเสียงระเบิดกับเสียงยิงก็สงบลง ณ เวลาประมาณทุ่มกว่าๆแกรนเนี่ยก็พูดต่อว่าพวกที่ฆ่าคนจะได้กลิ่นความกลัว และก็คอยฆ่าคนที่มีความกลัวตลอด ที่จริงแล้วโลกใบนี้น่ะไม่มีความหมายและก็ไร้สาระ พร้อมกับกล่าวปิดรายการและก็บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่มันก็แค่หมดไปหนึ่งวันเท่านั้น ซิดนีย์ประทับใจกับคำพูดของเขาก็เลยเข้าไปจูบก่อนที่ทุกอย่างจะดับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะครับผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มีแนวคิดในการติดเชื้อที่แหวกแนวมากนะครับแต่มันก็มีเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆ การจลาจลความวุ่นวายที่อยู่ในตัวเมือง คนกลายเป็นซอมบี้เราน่ะจะไม่เห็นเลย จะเห็นก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับในตอนที่คนกลายเป็นซอมบี้ที่อยู่ในสตูดิโอนะแต่ถึงภาพรวมของหนังเรื่องนี้มันจะมีแค่การถ่ายทำที่ห้องเล็กๆ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยกลับน่าติดตามอย่างมาก แถมซอมบี้เหล่านั้นก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ มันเป็นเหมือนกับว่าคนบ้าที่กินยานะครับแล้วก็คลั่งมากกว่า และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.5 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 84%และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ